ส่งงานนะครับผมวันนี้300นะครับ ก็จัดติดตั้งข้ออ่อน4นิ้วนะครับผม สปริง4นิ้วอย่างหนานะครับผมพร้อมติดตั้งปลายแฝด3นะครับ4นิ้วนะครับ ตรงบานปากนะครับ เนี่ยก็ไล่เป็นชุดน้ำแปนให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากได้ปัดๆนะเดี๋ยวฟังเสียงกันครับ ใจเย็นสติ๊กเกอร์